สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ Toshiba นะครับ มาดู การถอดถังนะครับ น่าจะ inwerter นะครับ ตัวนี้ อ่าเนี่ย inwerter นะครับ ก็เป็น สิบสองกิโลนะครับ มาดูการถอดถังนะครับ ตัวนี้เป็น อ่า ล้างถังนะครับ ลูกค้า ล้างถังนะครับ เอามาล้างถัง เป็น สิบสองกิโล inwerter นะครับ ถังด้านในนะครับ การถอดนะครับ ก็จะมีน็อต ด้านข้างนะครับ สองข้าง ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เราถอดล้างแบบ อ่า full option นะครับ ถอดละเอียด โอเค ต่อมาก็น็อตข้างหลังตรงนี้นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็เราจะทำความสะอาดแถว แถวนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะต้องถอดตัวตัวนี้ด้วย อีกสองตัวนะครับ แล้วก็ถอดชุดสายไฟนะครับ ตัวนี้ถอดได้หรือตัด ก็ มีอัน ตัดด้วยเลย ใช่ไหม
ใช่ ใส่ทั้ง
ตัดสองเส้น
อันนั้นใส่ใส่เดินหัวเครื่องไม่เกี่ยวแล้วถอดออกไปแล้วอันตัวตัวบนถอดออก
กราว ก็สายมอเตอร์ก็ไม่ ไม่ต้องตัดนะครับ
ตัวบนถอดออกไปแล้ว
มีใจ ก็มีสายที่ต้องตัดสี่เส้นเนาะ เนี่ยเอาถอดพี่เขากำลังถอดอยู่ ตัวที่ถอดยากคือคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถอดไปแล้วเมื่อกี้ หายไปไหนแล้ว
อยู่นั้น กลมๆ
ไอ้เหี้ย
อยู่ในนั้นเนี่ยกลมๆหนาๆ อืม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 
ไม่มีเลยฮะ อืม
อืม ตัวล็อกตัวล็อกสายไฟ
เนี่ย น็อตตัวล็อกสายไฟ โอ้ ชัดไหมเนี่ย นะ อ่ะ อะไรอีกอะ ตัด
ต้องถอดฝาท่อ
ถอดถอด อ่ะ ถอดตรงนี้ จะบอกว่าน็อตตัวเนี้ยถอดยากมาก เพราะเราไม่มีประแจนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก เผื่อ บางท่านไม่รู้นะครับ หรือว่าหลายท่านมีประแจหรือว่าอะไรก็อาจจะง่ายกว่า แต่สำหรับท่านที่ไม่มีประแจนะครับ ใช้ครีม ตัดนะครับ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ หนีบนะครับ หนีบแบบนี้เลยนะครับ หนีบแรงๆ กดแรงๆเลยแล้วก็หมุนเอานะครับ พอมันเริ่มคลายตัวนะครับ ก็ใช้เป็นตัว ครีมธรรมดานะครับ อ่า เอาครีมเนี่ย แบบนี้แทนนะครับ ก็ขัน ไปนะครับ โอเค เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ เนี่ยลุงเขาถอดมาแล้ว น็อตสองตัวนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นได้เลย สายไฟเมื่อกี้ ตัดนะครีม โอ้นี่ครีม ตัดเลย อืม แจ็คถอดแจ็ค อ่ะถอดแจ็คนี่ด้วยเอาครีมหนีบนะครับ เรียกว่าอะไรกิฟ <laughs> กิฟล็อกสายไฟ ตัดไอ้นี่ มาถอดก่อน นี่แมวไอ้ควงอ่ะ
อืม
<laughs> ยังไม่เจ็บมือไงพอเจ็บปุ๊บจะหันหาไอ้ควงทันทีเลย
อืมไขควงไขควง
ต้องแบบได้ถลอกก่อน ครับใช้ไขควงแย่ไปเป็นกิฟ อย่างเงี้ย ได้ปะ แย่ดิ อืม ส่วนสายนี้นะครับเวลาตัดนะครับผมจะบอก อย่าตัด ใกล้โคนนะครับอย่าตัดใกล้โคนเพราะเวลาต่อมันจะต่อยากเออเนี่ยตัดให้มันเหลือยาวๆหน่อยนะครับ เวลาต่อมันจะง่าย ตัดใกล้อย่างเงี้ยต่อยาก โอเคทีนี้เราก็ยกฝาออกไอ้สายนี้ถอดออกจากด้านล่างถอดด้านล่างดีกว่าสาย pressure นะครับ วัดระดับน้ำก็ต้องถอดออกด้วย ถอดออกจากด้านล่างเลยมันจะง่ายกว่าถ้าถอดด้านบนนี่ก็ ยาว <laughs> มันจะม้วนอยู่กับไอ้แกนโชคนะครับสองสามรอบก็จะเปื้อนจาระบีหน่อย
สามรอบ
<laughs> เวลายกฝาลง ต้องเอาไปตะแคงไว้เอายกคนเดียว มันจะมีตัวนี้ระวังหัก เอาไหมดิ <laughs> เนี่ยตะแคงเออตะแคงไว้เถอะนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ตัวนี้ไว้ล้างทีหลัง มันจะมีตัว เชื่อว่าอะไรเนี่ย ก้านเดือย สำหรับ ป้องกันถังโยกถังกระแทกนะครับไว้ตัดระบบเวลาผ้าสะบัด ตัวนี้วางไม่ดีก็หักนะครับจะกลายเป็นว่าเป็น เสียของลูกค้าไปนะครับจะต้องหาอะไรหาอะไรมายัดใส่อีก ต่อไปนะครับ อ่าเลือกเอา ถอดนู่นก่อนถอดนี่ก่อนมั่ง โอเคใบพัด ต่อมานะครับรุ่นนี้อ่าทำไมไม่มีน็อต รุ่นนี้เขาไม่ได้ใส่น็อตมานะครับ นี่นะ มีกิ๊บด้านข้างนะครับแกะดีๆนะครับระวังเล็บ เล็บเข้าเล็บ <laughs> เจอบ่อยแล้วแกะไปเข้าเล็บ นี่วางไว้ แล้วก็ น็อตไขควง เอาลองแบบธรรมดาก่อนเผื่อออก เอออยู่อยู่บนนี้โอเค ตรงหน้าก็ได้กระเป๋าอ่ะเออ เดี๋ยวไขควงธรรมดาก่อนนะครับ ถ้าไม่ออกก็มีอีก
แต่เอาออกเว้ย
<laughs> อุ้ยออกเว้ย เอ้ย ดีดีดี ถ้าเจออันไม่ออกก็จะมีอีก step หนึ่งนะครับ ต้องใช้ด้ามไขควงตอก แล้วก็ยัดเข้าตัวตัวทีเบอร์แปดนะครับ แรงหมุนมันจะอ่าเยอะขึ้นหลายเท่านะครับ ก็ตัวนี้ไม่ต้องไปใช้ตัวกระแทกตัวอะไรนะครับ บางคนบอกว่าใช้สว่านไฟฟ้านะครับ ก็สำหรับท่านที่ไม่มีก็ก็จะยากหน่อยก็ดูตามวิธีของผมไปนะครับ โอ้โทรศัพท์เข้าไปแล้ว ครู่นะครับ โลครับ ลบครับผมเดี๋ยวใจเย็นนี้ครับอืมโอเคทุกครั้ง <laughs> ต่อมายกใบพัดนะครับ โอ้ย ลืมสายเลย
อ๋อโลใหม่ได้
เอายกขึ้นมา ยกขึ้นมาเลย ยกมาก็ยกมา
อืมโลโลอ่ะอืม
ยกมา ยกมาแล้วก็ยกมา
อ๋อ
เออ นี่นะ เวลาดึงขึ้นมันจะดึงยากนะครับ เอามานี่ เราจะใส่น็อตแบบนี้นะครับ เอาเกลียวปล่อยมาขันนะครับ ซ้ายขวาแล้วจับดึงนะครับ step แรกนะครับ step ไม่ใช่ step แรก step สองแหละ step หนึ่งคือจับดึงธรรมดานะครับ โยกแล้วดึง ถ้ามันไม่ออกก็เป็น step สองก็คือขันน็อตซ้ายขวาแล้วโยกโยกแล้วก็ดึงนะครับ ถ้าไม่ออกอาจจะต้องใช้เครื่องมือเยอะขึ้นนะครับ เป็นตัวดูดใบพัดโอเคตัวนี้ใบพัดเนาะพอถอดมามันก็จะเจอถังน็อต
มันมีแหวนแหวนรองจานด้วยนะ
แหวนไอ้กล่องมาใส่ดิ
แหวนรองจานไม่ใช่ไว้มึงดูก่อนไงแล้วก็บอกเขาด้วยว่ามันมีแหวนรองจานเราจะได้นี่นะเนี่ย
อ๋อแหวนอ่ามีมีแหวนถ่ายปุ๊บเดี๋ยวก็มีรถฮัลโหลมาทันที
เนี่ยแหวนแหวน
<laughs> ต่อไปเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบหกหุนใช่ปะ
อืม
หกหุนแหละอ่าเกลียวหกหุนนะครับน็อตขันเบอร์สิบโอเคสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่สนิมกินนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเก่าๆแต่เครื่องใหม่ๆก็ยังกินอยู่นั่นนะเครื่องนี้ค่อนข้างใหม่นะครับ จะยังถอดได้ แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะเปลี่ยนน็อตให้ใหม่ด้วย เดี๋ยวต้องดูสภาพน็อตตัวนี้ก่อน เป็นน็อตสเตนเลส แล้วว่าตัวนี้ก็เป็นน็อตรมรมดำนะครับ ชุบดำมา อ่าโอเคเดี๋ยวถ่ายคลิปเดียวจบเลยนะ ไม่ต้องตัดนะครับ ทางนี้ก็ถอดง่ายหน่อยก็ ดูการถอดไปยาวๆเลย ทีละสเต็ปนะครับวันนี้มีผู้ช่วยนะครับ ห้าหกเครื่องแล้วมั้งวันนี้ <laughs> สาหัสมาก โอเคถอดน็อตออกมาสี่ตัวได้ปะไปนั่นแหละ ยกเดี๋ยวค่อยยกถังออกก่อน สเต็ปการล้างถังนะครับถอด ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าของ Toshiba สิบสองกิโลเป็นแบบ inwerter นะครับ
อ่ะนะอันนี้แหวนนะแหวนนะ
อ่าแหวนแหวน ระวังแหวนหายนะครับแหวนรองใต้ใบพัด โอเคพี่เขาเน้นย้ำมาก เอาเลย ตัวดูดไม่ต้อง Toshiba ไม่ต้องใช้ตัวดูดนะครับทุบๆยกได้เลย แหมทุบจริงเลย โยกดิเออ
เอาละ
นี่นะครับยกขึ้นมา
ภาพครับ
คนนี้นะครับล้างวันละสิบเครื่องนะครับยังไหว
สวยงามไปตามท้องร่องครับ
โอเคสภาพก็จะประมาณนี้นะครับเอาอะไรมาขูดดูหน่อยสิ
โอ้โห
อันนั้นโอ้โหเลยเหรอข้างใน เพราะไอ้ ไอ้นี่มันแห้งแล้วเนาะมันก็เนี่ย
เสื้อผ้าคงจะเลอะมากเลยนะนี่
เจ้าของบอกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> เลอะมากเขาว่างี้ <laughs> ตามตาม
เสื้อผ้าคงใช้งานหนักมาก
โอเคตัวนี้ ไม่เครื่องไม่ค่อยเก่านะครับแต่ว่ามันค่อนข้างเลอะ ตัวสนิมเลยยังไม่ค่อยขึ้นปกติของ Toshiba นี่ ถอดครึ่งวันเลย <laughs> ต้องใช้เครื่องเชื่อมออกนะครับในบางเคสโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยว แยกแยกถังตัวถังซักนะครับโอ้อันนี้สุดยอดเลย เห็นชัดไหมเนี่ย นี่นะครับสภาพถังด้านในนะครับตัว ถังเก็บน้ำ ถังซักนะครับ เนี่ยเนี่ยนะ ให้ดู ฮะ โอ้ เห็นอยู่ในนี่ไม่ใช่บ้าตอนเลย อยู่ในลังเนี่ยเออ เออ ซื้อไว้หลายตัวมากเลย สี่ห้าตัวแล้วไปหมด ดูตัวนี้ต่อ อืม ขูด ก็สุดยอด มาดูสเต็ปต่อไปนะครับ ทำอะไร
มาตั้งไว้ มาตรงนี้ ตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันใส่ไม่ลง
นี่ไงรอยมันเนี่ยรอยต่อในกระถางเนี่ย mark ไว้เลย
ถังนี่ถอดได้ไหม
น่าจะได้สิ
น่าจะได้นะ
ถ้าไม่ได้มันถอนออกได้ไงอ่ะ
ไม่มันดึงเลย เดี๋ยวลองดูฮะลองดู
ใช่เหรอ
บางตัวมันถอดไม่ได้นะถังอะ โอเค จะลองถอดถังดูนะครับ เพราะถังบางตัวมันถอดไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่เป็นของฮิตาชินะ ไอ้ที่ว่าถอดถังไม่ได้ มันมันบุบไว้ ไอ้ตรงนี้เรียบ ถ้าเรียบก็ถอดได้
ไม่ต้องไม่ต้องแกะหรอไม่ต้องแกะใช่ไหมมันติดอยู่
อ่ะลองดู
ฮะ
นี่ปะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ได้แหละ เพราะว่าตอนนี้มีมีเดือยอ่ะ
เออ
โอเคน็อต อ่า น็อตถังถังเวียง ถังอ่า อะไรสมดุลอะไร ถังเนี่ย ด้านบนนะครับ ต้องถอดออกนะครับปิดข้างปิดข้าง
อืม
คือบางตัวใช้น็อตอ่าใช้ ประแจเบอร์แปดนะครับ เป็นน็อตเบอร์แปด ตัวนี้เป็นไขควง ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ต่อไป ก็เป็น ขั้นตอนการถอด ของ เครื่องซักผ้า Toshiba นะครับ ได้ปะละ หมดยัง
เนี่ย มันต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อน
ก็เคาะ อ่า แล้วก็ดึง มันแน่นหน่อยแหละ นี่นะครับ ยกออกมาแล้ว วางไว้ก่อน ตอนนี้ทำการ ทำการล้าง ย่อยเลยนะครับ ของผมจะถอดย่อยทุกชิ้นนะครับ
แล้วเราจะ
มีน็อต
เราจะเอายังไงข้างไหนข้างไหนอะไรอย่างนี้
ไม่เหมือนกัน ข้างล่างไม่เท่ากัน
เท่ากันเป๊ะเลยนะ เราเราจะได้ไม่หาไง
ได้ ไอเนี้ย ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมือนกัน แต่ฝั่งนี้ไม่เหมือนกัน จริงๆมันอยู่ฝั่งไหนก็ได้ไง แต่ว่ามันจะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีคราบคราบแฟบเยอะกว่าปกติ ไม่ใช่ไอ เนี่ยไอตัวข้อถังข้างในอ่ะ หรือว่ากลัวงงก็ทำทำ mark ไว้ก็ได้นะครับ เนี่ย
หาไว้ดีกว่าไม่ต้องหา
เนี่ย <laughs> mark ตรงไหนอ่ะนี่ไง
จะได้ไม่ต้องหาให้ปวดหัว
นี่มันมีรอยต่อถังไง
อืมอืม
เนี่ย รอยต่อถังนะครับ เป็นฝั่ง รอยต่อครับ เป็นฝั่งไอ อะไรนะ ฝั่งใส่แฟบ ใส่แฟบ ผมจะแนะนำว่าแฟบนะครับ เวลา เวลาใส่แฟบในเครื่องซักผ้านะครับ ถ้าเครื่องที่มันมีที่ใส่แฟบตรงเนี้ย หรือว่าที่ใส่แฟบด้านบนก็ตามนะครับ ถ้าไม่ใช่แฟบน้ำนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่ไปในถังเลย แฟบใส่ไปในถังก่อนเลย แล้วก็ ค่อยใส่ผ้าตามนะครับ มันจะทำให้แฟบละลายดีกว่า โอเค ต่อมาก็ถอด แผ่นน้ำ นะครับ แผ่นเขาเรียกว่าแผ่น แผ่นยิงน้ำแผ่น กรอง ด้านข้างนะครับ นี่นะ ติด โอเค ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ยังมี พอสมควรนะครับ โอ้มันอยู่นี่ดีวะมันไม่ได้ติดไปฝั่งนู้น นี่ โอเค เนี่ยพอแต่เจ้าของเขาว่าโอ้ไม่ไหวแล้วติดเยอะเนาะ นี่นะครับ คือ มันใช้โปรแกรมล้างอ่ะมันล้างไม่ออกหรอกพวกเนี้ย มันต้อง ต้องให้ร้านแล้วต้องถอดมาอย่างนี้นะครับ ขนาดบางทีเราเนี่ยบางเครื่องอ่ะเราถอดมาอย่างเงี้ยเราใช้เครื่องยิงยัง ยังยิงไม่ออกนะครับต้องใช้แปรงทองเหลืองบวกกับตัว น้ำยาเป็ดตรงเป็ดโปร อ่าในการล้างอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูใต้ใบพัด ก็มีไม่มากนะ เล็กน้อย โอเคครับการ ถอดถัง เครื่องซักผ้าของ Toshiba inwerter นะครับเพื่อล้างถังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขั้นตอนโดยคร่าวๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าสำหรับเครื่องที่มัน มันติดไม่เยอะเนาะไอ ไอตัวน็อตอ่ะมันสนิมไม่กินเยอะนะครับมันก็จะถอดง่ายหน่อยแต่ว่าถ้า สนิมนี่ติด แน่นๆนะครับก็ บางเครื่องนะครับอาจจะต้องใช้เป็น สว่าน พวกคีมบล็อกพวก เครื่องออกเครื่องเชื่อมเนี่ยเข้ามาช่วยเลยนะครับค่อนข้างยากนะครับต่อไปก็จะเป็นเนี่ย เดี๋ยวล้างถังก็ใช้เครื่อง ยิง แรงดันน้ำนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาร์นะครับ หรือว่าสองร้อยจำไม่ได้นะครับโอเคประมาณนั้นแหละร้อยบาร์ขึ้นนะครับ ก็แรงดันสูงนะครับในการยิง เดี๋ยวยังยังไม่ต้องใช้เครื่องนะใช้ เดี๋ยวมันจะบอกว่าจริงใช้เครื่องเลยก็ได้แต่ว่ามันจะกระจายไอ้เศษฝุ่นที่มันหนาๆอยู่อะโดนเต็มหน้าเลย <laughs> คือเลอะเลอะหมดอะ คือขั้นแรกถ้าล้างเนี่ยคือ อะไรนะล้าง
ล้างให้
เออยิงยิงน้ำเบาอะแรงเบาสายแรงเบาไปก่อน
เปล่าไปก่อน
ให้น้ำ ให้พวกฝุ่นพวกอะไรที่มันเยอะๆออกไปก่อนจนในฝุ่นหนาๆที่มันยิงออกยากนะครับเราก็ใช้ตัวยิงแรงดันน้ำนะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการ ติดตามคลิปใหม่นะครับ